สวัสดีครับ คลิปประกวดพระนะครับ ที่มาชมพระด้วยกันนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดแล้วนะครับ คุ้มสุดๆ องค์นี้หมายเลขที่ เก้าสิบห้า แล้วครับ เดี๋ยวไปชมด้วยครับ นะครับ องค์ที่ เก้าสิบห้า นี้เป็นลักษณะช่องแขนลึกเหมือนกันครับพระแตกลายสังคโลกนะครับ มีเสน่ห์อีกแบบเลยนะครับ ซุ้มเนี่ยมีหักมุมนะครับ แล้วก็ องค์นี้กรอบกระจกลงมาบริเวณนี้นะครับ ก็จะใกล้เคียงกับบริเวณหักมุมนะครับ ใบหน้านูนสูงขึ้นมา อกนูนสูงขึ้นมาเพราะช่องแขนลึกนะครับ ฐานเขียนบริเวณนี้สอบตรงนะครับ ตรงนี้เฉียงขึ้นมีร่องรางน้ำเล็กน้อยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเนื้อหาเนี่ยคือเป็นกลุ่มพระที่หนึกแกร่งนะครับ และแตกไม่พอนะครับ มีทั้งแตกลายสังคโลก แตกลายงาด้วยนะครับ ที่ความสวยคือมิติขององค์พระเนี่ยครับที่ ใบหน้ากลมนูนขึ้นมาสวยงามนะครับ แล้วก็อกเนี่ยช่องแขนลึกนะครับ ชายจีวรมีนะครับ และฐานเขียนนะครับตรงนี้ตรง เวลาเราดูเนี่ยนะครับ บางทีเราดูเหมือนกับ เวลาสองกล้องเนี่ยจะดูเหมือนกระดูกเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูให้ชมนะครับ แล้วก็มีธรรมชาติ ที่สวยงามนะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้นะครับ ก็จะเห็นองค์นี้แล้วจะสวยทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใบหน้าเห็นไหมครับ เป็นวงรีนูนขึ้นมาสวย คอเล็กนะครับ แล้วก็เกศเนี่ยทะลุซุ้มนิดหนึ่งนะฮะนี่ตุ่มตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ และเนื้อเนี่ยโหเป็น ขาวเป็นงาช้างนะครับ ดูเหมือนกระดูกเลยนะครับ บริเวณแขนนะครับ เหมือน ลักษณะเห็นไหมครับ มีลักษณะยุบขด สวยงามเป็นธรรมชาตินะไม่พูดถึงมวลสารที่มีนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร พระเนี่ยเนื่องจากนูนขึ้นมานะครับ ช่องแขนลึกทำให้ดูนูนดูผอมนะครับ แล้วก็ ชายจีวรบางนะครับ อย่างเงี้ยพอเห็นนะครับ ขาเนี่ยครับมีแข้งสันนะครับ แต่ว่าลักษณะของพิมพ์เนี่ยก็คือจะหดแกร่งสวยนะครับ ก็คือดูแล้วเราจะดูเหมือนกระดูกฟันนะครับนะครับ ส่วนฐานเขียงนะครับบริเวณนี้ตรงเห็นไหมแล้วนี่ก็มียุบหดแยกเต็มไปหมดเลยนะครับ จนมาถึงบริเวณนี้ก็มีกลุ่มหินแร่หินนะครับเนี่ยหินดำนะครับจะอาจจะเป็นแร่เหล็กด้วยซ้ำนะครับ เหล็กดำแล้วก็ลงมานะครับ มีพระซุ้มกอกำแพงเพชร แล้วซุ้มต่างๆเนี่ยลักษณะหดแยก นะครับ สวยนะครับสวยนะครับ นะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับอย่าลืมโหวตลืมแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ